แบบเป็นงานประกาศรางวัลที่อยู่กับเรามานานเนาะแล้วก็ได้มาเจอพี่ๆศิลปินที่เราชื่นชอบด้วยค่ะ
เราจ
Happy birthday to you Happy เห็นไหมล่ะหนูแต่งตัวสวยมาเห็นไหมล่ะมันรู้ตลกแล้วไม่ไม่ใช่คนตลกค่ะ
ยังยังจำวันแรกที่เรามาได้วันนั้น
ำจำได้ไหมวันแรกที่เรามาที่สัม้ภาษณ์พี่ๆครั้งแรก
จำได เป็นหัวหย่อยมาใช่ กับเพลงซิงเกิลแรกเลยค่ะ
ตอนนั้นเพลงกำลังปังเลยนะ
กำลังมาเลยค่ะ
ความรู้สึกมันต่างกันมาจากวันนั้นแล้ววันนี้ความรู้สึกมันต่างกันมาจากวันนั้นแล้ววันนี้
ค่ะ จริงๆก็ตื่นเต้นเหมือนเดิมค่ะเพราะว่า เพราะว่ามันก็เราได้มาเจอกับศิลปินที่เราชอบอ่ะหนูก็ตื่นเต้นได้มาเจอพี่ๆด้วยสื่อมวลชน
แต่ตอนนี้เราปังระดับโลกแล้วนะ
แม่มันก็เกินไป
ทำไมดูออก
แม่
ทำไมดูออกอ่ะ
มันไม่มันไม่ถึงขนาดนั้น
อ๋อ อันนี้หนูกลับกลับมาเมืองไทยนานนะคะ
ขอบคุณทุกคน เออกลับมาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ
อ่าเป็นไงบ้างคะคือ
ว่าความรู้สึก
มะม่วงข้าวเหนียวมะม่วงแบบดัง
ทานทุกวันเลยค่ะจริงๆแล้วต้องบอกว่าอ่าบ้านหนูมีต้นมะม่วงอยู่ข้างหน้าบ้าน หนูน้องก็เลยทานทุกวันเลยค่ะ เป็นปกติแล้ว
กับกระแสที่พอเราขึ้นแล้วแบบว่าทุกคนก็คือให้การต้อนรับแบบ
ก็ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีจ้า แม่ได้ยินนะ ได้ยินนะ
เขามีด้วย
ได้ไงเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเขามาหลายรอบค่ะก็จริงๆขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ไม่ไม่ไม่คิดว่าจะได้รับ การให้ความสนใจขนาดนี้นะคะ ก็ทุกคนทานข้าวเหนียวมะม่วงดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะระวังน้ำตาลขึ้น
ตอนนั้นเราคิดยังไงตอนเอาข้าวเหนียวมะม่วงไปโชว์บนเวทีเราความคิดคอนเทนต์นี้เราคิดได้ยังไงมันมันมัน
ทำไมถึงเลือกเป็นข้าวเหนียวมะม่วง
จริงๆ หนูรู้สึกว่าเอ่อ หนูแค่อยากทำอะไรแบบว่ากวนๆปั่นๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วรู้สึกว่า อ่าความเป็นความเป็นมะม่วงกับข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยมันมันค่อนข้างเป็นหนูมากๆเลยแล้วถ้าได้ไปกินบนเวทีก็คงจะเป็นหนูมากๆขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยก็
อ่า
คิดแค่ว่าอยากจะกินค่ะ
ตอนนั้นเราไม่ได้คิดเลยว่ามันจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ขนาดนี้
ใช่ไม่ไม่ไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นค่ะแต่ว่าอยากทำแล้วก็ โชว์ทั้งโชว์เนี่ยคือรอซีนนี้ซีนเดียวเพราะว่าหิว
อ่า
เพราะว่าหนูแบบว่าพยายามแบบว่าเขม่วขณะร้องเพลงว่าเราก็จะได้ทานอะไรสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราเตรียมไปยังไงอ่ะเราเตรียมไปยังไงหรือเราซื้อที่นั่น
เราเตรียมไปยังไง
อ๋อจริงๆมีอ่าพี่สเตจคนนึงค่ะเขาเขามีภรรยาเป็นอ่าคนไทยแล้วเขาทำข้าวเหนียวมะม่วงเป็นจริงๆที่ที่นู่นข้าวเหนียวมะม่วงหาได้ง่ายมากเลยนะคะแบบว่า
เอาจริงเหรอ
เขาชอบทานกันอยู่แล้วด้วยค่ะไม่ไม่
คนบอกคนบอกว่ามิลลิอ่าสร้างมูลค่าให้กับมะม่วง
เออข้าวเหนียวมะม่วง
ได้อย่างมากเลย
พ่อค้าแม่ค้าดีใจ
<laughs> อุ๊ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแต่ว่าน่าก็เขินเลยอะหนูเขินเลยอะโอ๊ยขอบคุณค่ะ
รู้สึกไงบ้างที่เหมือนแบบสร้างรายได้ให้กับพ่อค้าแม่ค้าในช่วงนั้นด้วยแบบแถวยาวมากในเมืองไทย
แถวแถวยาวจริงๆเหรอคะ
จริงลูก
หนูนึกว่าเขาหนูนึกว่าเขาแกล้งเล่นนะเนี่ย
ไม่พวกพี่ยังกิน
จริงเหรอคะอ๋อ
จริงเพราะอยากแบบเป็นมิลลิ
เฮ้ยขอบคุณค่ะก็ดีใจค่ะดีใจค่ะก็ขอบคุณที่ทุกคนแบบว่าชื่นชมแล้วก็ชื่นชอบนะคะก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะเพราะว่าน้ำตาลท่าจะขึ้นกันเยอะ
อ่ะแล้ววันที่สองทำไมถึงเป็นแอโรบิก เพลงที่สอง
เพลงที่สองอันนั้นเป็นเพลงที่ พูดได้ไหมเนี่ยอ่าเป็นเพลงที่อยู่ในอัลบั้มแล้วกันค่ะ เป็นเพลงใหม่ค่ะ ก็ เราก็รู้สึกว่าอ่าม่วงได้จบไปในอ่า weekend แรกแล้วใช่ไหมคะ ก็เลยหาอะไรมาทำใหม่ที่มันแตกต่างออกไปก็เป็นออกกำลังกาย อันนี้เป็นเพลงที่ทำเสร็จมาไว้ตั้งสักพักแล้วค่ะ
ก็เลยเป็นโชว์แอโรบิก
ก็เลยเป็นโชว์แอโรบิกค่ะ
เป็นไงบ้างตอนที่แบบคนดูข้างล่างเต้นตามเราไปอะไรอย่างเงี้ย
เขาเหวอค่ะ อะไรเอ่ยอย่างนี้เขางงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า ก็ดูเป็นเอ่อเป็น Asian culture ค่ะ ก็หลาย ๆ ประเทศก็มีอะไรแบบนี้ แต่ว่าของไทยเรามันก็จะเป็นเพลงแบบรถแห่หน่อยเป็นเพลงตึ๊ดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาบอกว่าเธอเป็นยกยกระดับเวทีแอโรบิกให้อยู่สู่สายตาโลก
โอ้โห โอ้ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะแต่ว่า ก็เป็นอะไรที่หนูหยิบมา เพราะว่ามัน หนูหนูชื่นค่อนข้างชื่นชอบอะไรอย่างนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากทำแล้วก็เป็นเพลงที่เสร็จตั้งนานแล้วค่ะ ก็เลย มาร้อง
เตรียมตัวกับคอนเสิร์ตโคเชล่ายังไง
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะคะ อ๋อ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะปล่อย เอ็ม วี ด้วยนะคะ เพลงนั้นใช่
อ๋อตอนไหนตอนไหนรูปตอนไหนอ่ะขายของ
เร็วๆนี้ค่ะ เร็วๆนี้
อาราบิกนี่เหรอ
ใช่แอโรบิก ประมาณอย่างนี้เลยไปออกกำลังกายกันดีกว่าค่ะทุกคน
อ่ะพูดถึงการเตรียมตัวไปคอนเสิร์ตโคเชล่านะคะเตรียมตัวยังไงบ้าง
จริงๆ ไปอยู่ที่อเมริกาประมาณเดือนหนึ่งเลยค่ะ แต่ว่ารวมอ่ารวม perform perform ด้วยนะคะ ก็ซ้อมหลายรอบมากเลยค่ะ ซ้อมหลายวันเลยค่ะ กว่าแบบ
ต้องภาพตรงนี้
ที่จะออกมาเป็นโชว์อันนั้นก็ซ้อมหนักอยู่พอสมควรเลยค่ะ
เออเพลงนี้เป็นความฝันของเราเลยไหมคะ
จริงๆ
เออเดี๋ยวข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวข้าวเหนียวมะม่วงให้จบก่อน
ไม่กล้าพูดเป็นความฝันค่ะเพราะว่าไม่เคยกล้าที่จะเอาไปฝันมัน
ข้าวเหนียวมะม่วงให้จบก่อน
ขอฝันในฐานะที่คนไปเป็นคนฟังละกันค่ะ ไม่ไม่กล้าคิดว่าตัวเองจะได้ไปขึ้นโชว์เหมือนกันค่ะ
ตอนแรกที่ได้รับการติดต่อว่าเราจะได้ขึ้นโชว์วันนั้นรู้สึกยังไงบ้าง
เออ เออ
ตอนแรกเอ่มไม่กล้าไปค่ะ รู้สึกว่าตัวเองไม่ไม่ deserve กับเวทีนี้ค่ะ เขายิ่งใหญ่มากเลยค่ะพี่
อะไรทำให้ say yes
เพราะว่าเอ่ม มันมันอาจจะเป็นโอกาสครั้งแรกและครั้งสุดท้ายอะค่ะ ไม่มีอะไรการันตีเลยว่าเขาจะมาชวนหนูอีกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คิดว่า คิดว่าคงเท่ดีค่ะ ถ้าบอกว่าอ๋อแม่เดี๋ยวนะเคยขึ้นโชว์ที่โคเชล่ามาก่อนเลยนะลูกอะไรเงี้ย เราคิดไปแล้วแต่เรายังไม่ได้แต่งงานเลยนะคะคุณพี่ <laughs>
ความรู้สึกตอนที่ไปอยู่บนเวทีแล้วเห็นคนดูแบบเป็นแสนๆตอนนั้น
บ้าไปแล้วอยู่อย่างเงี้ยเสียงนี้อยู่ในหัวค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันมันช้ามากๆเลย จนเราจนเราสามารถนับจังหวะได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ดีดีใจมากเลยค่ะผู้คนน่ารักค่ะ
ปฏิกิริยา ปฏิกิริยาคือคุณเขาก็สนุกไปกับเราด้วยกับการโชว์การการโชว์ของเรา
ค่ะเขาสนุก ใช่คือพอมันมันเป็น festival อะค่ะเขามาเสพดนตรีอะไรเงี้ยถึงแม้เขาจะไม่บางท่านอาจจะไม่รู้จักหนูเขาก็พร้อมที่จะแบบว่ายินดีรับฟังอะไรเงี้ย
มีพี่ผู้ใหญ่ในในแวดวงแบบรัฐบาลอะไรเขาชื่นชอบหนูมากหนูรู้สึกบ้าง
เออ
ว้าว
จากจากกระแสข้าวเหนียวมะม่วงของเราอะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณจ้า
อ่า
นั่นเลยเหรอ
สั้นๆเลยเหรอ
จ้า
มี
เนี้ย
มีบางคนที่เคยทำผิดพลาดกับเรา
ขอบคุณ
บางคนที่ทำผิดพลาดกับเราถึงขั้นออกมาเลยนะ
ขอบคุณนะจ๊ะ ไหว้จ้า
แค่นี้เลยแค่นี้
ไหว้
แค่
เลย
เลยใช่จ้ะเออ
นี้เลยสั้นๆ
แต่เราก็มีเทคโนโลยีอีกอย่างหนึ่งพี่แจ๊ค
ใช่ค่ะคุณแจ็คสัน
เราทำความฝันของเราเป็นจริงแล้วใช่ไหม
ก็เอ่อในในฐานะที่เป็นติ่งเกาหลีมาหลายปีมากๆก็ดีใจค่ะ เขาหล่อมากเลยค่ะ
เขาเป็นไงงานผิวเขาดีไหมลูก
ดีค่ะดีค่ะ
แล้วหนูยังไงแตะเขาไหมไม่ได้แตะ
ไม่อยากทำเขาค่ะ ให้ให้เขาอยู่หล่อๆของเขาดีกว่าค่ะ
แต่เขารู้จักหนูใช่ไหมว่ามิลลิ from Thailand
รู้จักค่ะรู้จัก
เลิศ
แต่ก็ได้เจอกันจากงานนั้นละค่ะ
เขาว่าไงบ้างเขาชอบเพลงหนูไหม
เขาชอบอ่าเขาชอบคนไทยมากๆเลยมากกว่าเขาชอบเขาชอบมาก ๆ ในความเป็น culture ไทย เขาให้หนูสอนภาษาไทยด้วย
ว่าว่าคำว่า
ว่าสอนสอนเขาว่าเลิศไปสอนว่าเลิศไปให้เขา
เขาบอก
เหมือนหนูแกล้งเหมือนหนูแกล้งพี่แจ็คสันเขาเลยนะ
ไม่แต่มันเลิศอยู่แล้วมันเลิศแล้วเขาพูดได้ไหมคะ
น่าเลิศ เขาพูดได้ค่ะน่ารักมากเลยค่ะเขาน่ารักมาก
หนูแปลว่าอะไรแปลบอกเขาว่าอะไร
หนูบอกว่าเลิศแปลว่า fabulous แปลว่า amazing แปลว่าอะไรก็ได้ที่มัน positive บอกให้พูดไปเลยเลิศอย่างนี้ค่ะ
มิลลีพี่แจ็คมีชวน featuring ไหมชวนทำเพลงด้วยไหม
อันนี้บอกไม่ได้ค่ะ อันนี้บอกไม่ได้ค่ะ แม่หนูไม่ได้พูดนะ หนูสาบานลูกเสือสามัญเลย หนูไม่ได้พูดนะ เปล่านะคะ
พูดเองพูดเอง
ไม่ไม่ปฏิเสธไหมว่ามี
พูดไม่ได้
หนูเป็นตัวแทนเขาบ้างนะ
กด follow เราด้วยอะค่ะเขากด follow ด้วย
ค่ะใช่ค่ะใช่เพราะว่าเจอเพราะว่าเจอกันด้วยค่ะก็เลยอะไร
เออเป็นไงคะ moment ที่แบบว่าคนนี้มากด follow เรา
ดีใจค่ะร้องไห้เกินค่ะอันนั้น เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็อะไรไปหมดเลย หนูร้องไห้ออกไลฟ์เอาซะไม่รู้จะร้องยังไงให้สวยแล้ว <laughs> ยังหาทางร้องไห้สวยอยู่นะคะ แนะนำกันเข้ามาได้
เขาจะมาเมืองไทยไหมคะลูก
ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะอันนี้
เขาเป็นพรีเซนเตอร์ไทยแล้วนะลูก
ใช่ค่ะ เห็นเห็นแล้วค่ะ แต่ว่าไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งที่มันว่า บี ที เอส จงกุกเขาเปิดเพลงเราแล้วเราก็กรี๊ดกร๊าดร้องไห้
ใช่เนี่ยหนูบอกแล้วว่าหนูยังหาวิธีการร้องไห้ให้สวยอยู่
เป็นไงคะความรู้สึกแบบ บี ที เอส วงระดับโลกก็แบบเปิดฟังเพลงของเราอะไรอย่างเงี้ย
หนูติ่งเขามาแปดปีอะค่ะก็หกเจ็ดเจ็ดแปดปีอย่างเงี้ยค่ะ คือเป็นติ่งเกาหลีมาประมาณแปดปีแล้ว แล้วก็ติ่ง บี ที เอส มาตลอด แล้วก็ดีใจมากๆเลย หนูอะแม่หนูร้องไห้ไม่ได้ หนูหนูจิกหนูจิกเพชรมานะ หนูร้องไห้ไม่ได้นะวันเนี้ย
เออตอนนั้นตอนนั้นความรู้สึกมันคือยังไงมันกรี๊ดมันแบบยังไงมันแบบ
มันดีใจเหมือนในไลฟ์เลย หนูเป็นอย่างนั้นเลย พอหนูรู้ค่ะปุ๊บหนูไลฟ์ก่อนเลยอย่างแรกค่ะพอหนูอยากให้ทุกคนแบบเราตื่นเต้นไปด้วยกันเพราะว่าแฟนๆคลับทุกคนเขาก็ก็เป็นเป็นติ่งเหมือนกันกับหนูอะไรเงี้ย คิดว่าน่าจะเข้าใจกันได้ดี
เราถึงขั้นบอกว่าเราอยากเก่งกว่านี้เพื่อให้เขาเห็นเรา
อันนั้นเป็นปณิธานที่ตั้งมาตลอดเลยค่ะ อยู่ใน Twitter ก็คือปักหมุดเอาไว้ว่าแบบมันมันเป็นสิ่งที่เป็นเขาเรียกว่าไงอ่ะ เป็น motivation ของเราค่ะ ว่าเราอยากเก่งขึ้นเรื่อยๆในทุกๆวันด้วยด้วยตัวเราเองอยู่แล้ว แล้วก็วันหนึ่งถ้ามีโอกาสได้เก่งจนจนเขาสามารถรู้จักได้ก็เป็นเกียรติกับเราค่ะ
ซึ่งวันนี้เขาก็รู้จักเพลงเราแล้ว
เพลงหนูมันผ่านเข้าไปในหูเขาแล้วจ้า
ยังมีศิลปินคนไหนไหมที่เราอยากจะให้เขาได้ยินเพลง
<laughs>
ติดกันแม่ติดเลย
โห ตายได้เลยอ่ะหนูหนูใครก็ได้แล้วค่ะตอนนี้ก็จริง ๆ แล้วหนูยินดีกับกับทุกๆคนที่แบบเริ่มรู้จักหนูใหม่ๆเพราะว่าหนูหนูรู้จักทุกคนมาฝ่ายเดียวมาตลอดแล้วพอทุกๆคนได้ได้รับรู้ถึงการมีชีวิตอยู่ของหนูแล้ว มันก็ทำให้เราแบบ แม่หนูจิกเพชรมาหนูร้องไห้ไม่ได้
อย่างอย่างที่ผ่านมาได้ขึ้นได้ขึ้นเวทีใหญ่ไปแล้ว
<laughs> เราก็ดีใจค่ะ
พอคราวนี้ค่ะมิลลิมองเป้าหมายชีวิตตัวเองยังไงบ้างคะในการเติบโตในฐานะศิลปิน
หนูอยากพิถีพิถันกับผลงานหนูให้มากขึ้นนะคะ แบบว่าเราอยากเก่งขึ้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะใครตอนนี้ก็พยายามเรียนรู้ในเรื่องราวที่เราอยากเรียนมากขึ้นในแง่สนใจอย่างดนตรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อยากจะละเอียดแล้วก็พิถีพิถันกับเอ่อเพลงของเรามากขึ้นใช่ค่ะ
มันยังมีเวทีไหนที่เราอยากจะขึ้นอีกไหมอ่ะใหญ่กว่านี้
น้องไม่กล้าฝันเลยค่ะพี่ เป็นก็ครั้งนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีค่ะ ถ้ามันมีเข้ามาอีกก็หนูก็จะทำเต็มที่ในทุกๆโอกาสค่ะ
งาน
มีมีติดต่อ
เตอร์อะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะคะ
อันนี้เตอร์มีติดต่อบ้างไหม
บอกไม่ได้
แสดงว่ามี
การทำงานของเราต่อไปนี่จะมุ่งสู่อินเตอร์มากขึ้นไหม
น้องก็หวังว่านะคะ หวังหวังว่าเราจะเราจะไปไปด้วยกันได้อีกทั้งวงการดนตรีเลยไม่ใช่แค่ตัวน้องเองอย่างค่ายน้องมีศิลปินใหม่ ๆ มาด้วยนะคะอย่างยับอะไรอย่างเงี้ยว่าเราจะไม่ได้ไปแค่คนเดียวแต่ว่าไปด้วยกันทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าพี่ๆศิลปินและนักดนตรีในไทยหนูยอมรับเลยว่าเขาเก่งมากจริง ๆ เก่งมากจริง
เหมือนเหมือนตอนนี้คนก็มองว่าเราเป็นคนที่เหมือนช่วยขับเคลื่อนวงการเพลงไทย
ๆโอ้โฮ
อ่าขับเคลื่อนตัว
ขับเคลื่อนเลย
ขับเคลื่อนขับเคลื่อน
อุ๊ยขอบคุณมากค่ะ เป็นเป็นเป็นเกียรติค่ะ แต่ว่าหนูรู้สึกว่าหนูต้องยังไม่ถึงขนาดนั้นนะ คงต้องเก่งกว่านี้อีกค่ะ
ต้องอัพค่าตัวไหมคะ
ไม่รู้เลยค่ะอา <laughs> อะไรนะคะ
ตอน ตอนนี้ follow ไปเท่าไหร่แล้ว ยอด follow ไปเท่าไหร่แล้วของเราอ่ะ
ตอนนี้น่าจะประมาณ สองล้านมั้งคะ ยอด follow ของหนูใช่ไหม ใช่ค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ
ขยับมาเริ่มเหมือนกันนะจากจากนั้น
ประมาณ ใช่ค่ะ แบบว่าก็ได้รับอ่าความสนใจเยอะขึ้น ก็ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะ
อ่าโอเคนะโอเคค่ะโอเคค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ